ปังไม่ไหวแล้วล่ะค่ะลิซ่า Blackpink ภาพนี้สวยไร้ที่ติ ยอดกดไลค์พุ่งทะลุล้านโดยไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ขยับตัวทำอะไรเป็นที่ถูกจับตามองไปหมดค่ะ มีข่าวได้ตลอดเวลาสำหรับไอดอลสาวผู้ทรงอิทธิพลลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษา มโนบาล เพราะปัจจุบันความฮอตของเธอนั้นพุ่งสูงอย่างก้าวกระโดดทำให้ตอนนี้ค่ะ ยอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมของลิซ่าทะลุไปที่ 51 ล้าน follower ไปเรียบร้อยค่ะ และนอกจากผลงานเพลงของลิซ่าจะสร้างชื่อเสียงให้ดังไกลระดับโลก ยังมีอิทธิพลในวงการแฟชั่นและแบรนด์สินค้าต่างๆ มากมายค่ะ หลากหลายแบรนด์ดังทั่วโลกก็อยากจะร่วมงานด้วยกันทั้งนั้นค่ะ อย่างล่าสุดค่ะก็ฮอตประหลอดแตกอีกแล้วล่ะค่ะ กับภาพของสาวลิซ่าในอินสตาแกรมที่มาพร้อมเครื่องประดับระดับ A-list ของแบรนด์หรูชั้นนำของอิตาลีอย่างเบเกอรี่ค่ะ เธอนั้นเป็น ambassador คนล่าสุด ลุคนี้ทั้งดูสวยเซ็กซี่ ซ่อนความน่ารักเบาๆ โดนใจบลิ๊งค์ทั่วโลกค่ะ ก็มีการกดไลค์ทะลุล้านในเวลาอันรวดเร็วมากค่ะ